ปกติครับเราจะได้ยินคำว่า lot size นะครับหรือ contract size กันเยอะแยะเลยนะครับแต่บางท่านไม่เข้าใจครับหรือเข้าใจแค่คำว่า lot size อย่างเดียวนะครับ อ้าวแล้วมันสำคัญไหมสำคัญนะครับทั้ง lot size ทั้ง contract size เพราะอะไรครับเพราะว่านะฮะทั้ง lot size หรือ contract size เนี่ยนะครับจะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้คำนวณ margin หรือเงินประกันด้วยนะครับรวมถึงนะครับในการคำนวณกำไรขาดทุนของคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับ contract size กับ lot size สำคัญนะและจริงๆแล้วเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยคำว่า contract size กับ lot size มันคือเรื่องเดียวกันนะครับเพราะอะไรครับปกติแล้วนะครับในแพลตฟอร์ม MT4 เนี่ยจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Market Watch หรือหน้าต่าง Market Watch ซึ่งเป็นหน้าต่างสินค้าทั้งหมดเลยนะครับในสินค้าแต่ละตัวถ้าคุณคลิกเข้าไปดูคำว่ารายละเอียดหรือ specification เนี่ยมันจะโชว์รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับและรายละเอียดหนึ่งในนั้นก็คือคำว่า contract size Contract size ก็คือขนาดของสัญญานะครับยกตัวอย่างครับทองคำครับ contract size มาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่100 ทรอยออนซ์เขาจะเขียนแค่100เฉยๆคู่สกุลเงินยูโรเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ครับพอคุณคลิก specification หรือรายละเอียดเข้าไปก็จะมีคำว่า contract size อยู่ในนั้นจะเขียนว่าแสน แสนหน่วยครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับรายละเอียดของ contract size อยู่ในนั้นหมดแล้ว contract size 1 สัญญาเต็มก็จะเท่ากับ 1.0 ล็อตครับหรือ1 lot size นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณเข้าซื้อขาย1 lot size ก็เท่ากับว่าคุณซื้อขายที่ 1 สัญญาเต็มจำนวนครับแต่ถ้าคุณซื้อขายทองคำที่ 0.1 lot size นะครับก็เท่ากับว่าคุณซื้อขายสัญญานั้นๆนะครับที่ 10 ทรอยออนซ์นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณซื้อขายทองคำที่ 0.01 lot size ครับก็เท่ากับคุณซื้อขายทองคำที่1 ทรอยออนซ์ครับเช่นเดียวกันครับหากเป็นคู่สกุลเงินนะครับถ้าคุณซื้อขายที่1 lot size ก็เท่ากับคุณซื้อขายที่แสนหน่วยแต่ถ้าคุณซื้อขายที่ 0.1 lot size ก็เท่ากับคุณซื้อขายที่ 10,000 หน่วยและถ้าคุณซื้อขายที่ 0.01 lot size เท่ากับคุณซื้อขายแค่ 1,000 หน่วยแล้วรายละเอียดพวก lot size พวก contract size พวกนี้ก็จะอยู่ในสมการในการคำนวณ margin และคำนวณกำไรขาดทุนด้วยจำไว้นะ lot size และ contract size สำคัญครับจำเป็นต้องทราบนะครับตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่นำเสนอมาก็คือการซื้อขายโดยอ้างอิงจากบัญชี Standard ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า contract size กับ lot size สำคัญนะครับต้องรู้นะครับไม่รู้ไม่ได้